ตาปรชักขชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายัสมิงสมัยเยกามาวจรังกุศลังเจตังอุปันนังโหติโสมนัสสะหกตังญาณสัมปยุตตังรูปารามนังวาสัตตารามนังวากันตารามนังวารสารามนังวาโพธาภารามนังวากามา รามนังวายังยังวาปนาลาปตาสมิงสมัยสังโฆ โหติอเวเกโตโหติเยปะปรตาสมิงสมัยอัญเยปิอันติปฏิจจสมุปปนนาอโลกิโนธรรมาอิเมธัมมากุศลา ปัญจขันธา รูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารังขันโธวิญญาณังขันโธตัสสะกตโมโลกขันโธยังกินติรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาจตังวาระหิตาวาโอราริกังวาสุขุมังวาเรนังวาพเนตังวายังทะเลวาสันติเกวาตเตปัจจังอภิสัญญูหิตวาอภิสังเกเปตวาพยังโยจติรูปขันโธ สังฆโห ปสัมปโหสังกหิเตนะสังกหิตังอสังกหิเตนะสังกหิตั สังฆิเตนะสังฆิตังอสังฆิเตนะอสังฆิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆิตัง อาปัญญาติโย ขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคคลปัญญาติเยตาวตาปุคลานังปุคคลปัญญาติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตโตปุพพธัมโมอปุพพธัมโมปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนาธัมโมอนุรักขณาธัมโมปุถุสโนโกปรมาภโยปรโตอภโยปรโตภาคัมปมโนอภาคามโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกปริจิโตอรหาอรหัตตายปฏิปันโน ปุคโลอุปรังปฏิสัจจิกาตปรมันเตนาติอัมมันตายาสัจจิกาโทปรมังโทตโตโสปุคโลอุปรังปฏิสัจจิกาตปรมันเตนาตินาเทวังวันตเปอาสานาอินิหังกันติปุคโล อุปรังปฏิสัจจิกาตปรมาเทนะเตนะวัตเรวะปะเกยสัจจิกาโทปรมังโทตโตโสปุคโลอุปรังปฏิสัจจิกาตปรมังเทนาติเมชา เตเกติกุศล ธัมมาสัพเพเตกุศลโมราเยวะวะนะกุศลโมราสัพเพเตธัมมากุศลเยเกติกุศลธัมมาสัพเพเตกุศลโมเรนะเอกโมราเยวะวะนะกุศลโมเรนะเอกโมราสัพเพเตธัมมากุศล เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสาชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยอริยชาตปัจจโยปัจจาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกรรมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยญาณปัจจโยมาคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ครับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลนะครับ ครับจะขอเรียนเชิญสิบเอ็ดท่านนะครับที่จะเป็นประธานทอดผ้าไตรบังสุกุลนะครับ ครับท่านแรกขอเรียนเชิญคุณอาช่างคำเทศครับ ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่วรบวัดโตครับขอเรียนเชิญผู้ใหญ่ดอกรักขิมพระสุดครับขอเรียนเชิญคุณชะแลมขิมพระสุดครับขอเรียน เรียนเชิญ จ่าสิบเอกพานุวัฒน์ขันกสิกรรมครับขอเรียนเชิญคุณหมอสันติด่านนิรภัยครับขอเรียนเชิญคุณหมอประภัยบรรณพบรรณทองนะครับขอเรียนเชิญคุณครูสุภักดิ์หนูประเสริฐครับขอเรียนเชิญคุณจำนงกลิ่นกระมลครับขอเรียนเชิญ คุณประเทืองอบอุ่น ครับและขอเรียนเชิญคุณคุณากรเรือนนาคครับสิบเอ็ดท่านครับขอเรียนเชิญครับ ครับพร้อมแล้วก็ยกผ้าขึ้นจบแล้ววางไปตามขวางบนผ้าภูษานะครับ
อนุ จาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรธาติเตสังโฆปะสโมสุโข ปะเปสตามลันติจามาลิงสุจามาริสเร ตาเทวหังมาริสามินาติเมเอตสังกโย
ครับในนามเจ้าภาพก็ต้องขอขอบคุณประธานทั้งสิบเอ็ดท่านนะครับที่เป็นประธานทอดผ้าไตรบางสกุลนะครับ ครับต่อไปจะเป็นการเจ้าภาพถวายดอกไม้ธูปเทียนและปัจจัยไทยธรรมนะครับ ฮัลโหลครับครับเจ้าภาพแรกนะครับเป็นคณะของคุณพ่อช่างคำเทศและครอบครัวครับสิบเอ็ดท่านครับขอเรียนเชิญครับ
ทีละอันทีละอันวางให้งามๆดิ
วางดอกไม้ข้างหน้าไปเลยสิครับ
ดู
ครับถ้าพร้อมแล้วก็ยกพานขึ้นจบแล้วประเคนได้เลยครับ ครับในนามเจ้าภาพก็ต้องขอขอบคุณคณะเป็นคุณพ่อช่างคำเทศนะครอบครัวนะครับ คุณอาช่างก็เป็นน้องของผู้วัยชนเรานี่แหละครับ เจ้าภาพคณะต่อไปนะครับเป็นคณะของครอบครัวเอกเชิดชูศาสตร์ครอบครัวสีอ่อน ขออภัยนะครับครอบครัวสีแสงอ่อนนะครับสิบเอ็ดท่านครับขอเรียนเชิญครับ ครับในนามเจ้าภาพก็ต้องขอขอบคุณคณะ ครอบครัวเอกเชิดชูศาสตร์และครอบครัวสิงห์แสงอ่อนเป็นอย่างสูงนะครับ เจ้าภาพคณะต่อไปนะครับเป็นคณะของ ครอบครัวลุงทรงป้ามาศคำเทศครับขอเรียนเชิญสิบเอ็ดท่านครับ ครับพร้อมแล้วก็ประเคนได้เลยครับ ครับเจ้าภาพต่อไปนะครับเป็นคณะของคุณอาชแลม คุณอาสง่าชิมพสุดนะครับผู้ใหญ่ดอกรัก คุณชวีวันชิมพสุดนะครับผู้ใหญ่วัลลภวัตโตนะครับและคุณกนกพรจำนงสารครับขอเรียนเชิญครับ สิบเอ็ดท่านครับ
เอาอะไรลูก ไม่หาพี่นุ่นเนี่ย เออพี่นุ่นมาให้พี่นุ่นโทรหาพี่ไนท์ไป เออให้พี่นุ่นโทรหาพี่ไนท์ไปไปปลุกพี่ไนท์เลย ไปบอกมันแย่ ไปตามพี่ไนท์ถึงเนี่ย เดี๋ยวป้าโทรหาพี่ไนท์
ครับในนามเจ้าภาพก็ต้องขอขอบคุณคุณอาชแลมขิมพสุดนะครับผู้ใหญ่ดอกรักขิมพสุดและผู้ใหญ่วัลลภโตนะครับและคุณกนกพรจำนงสารครับขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เจ้าภาพคณะต่อไปนะครับเป็นคณะของครอบครัวคุณบุญช่วยเทียมนาคครับสี่ท่านครับขอเรียนเชิญครับ ครอบครัวคุณประชุมดีเอมสี่ท่านครับ และขอเรียนเชิญลูกๆหลานๆของคุณพ่อยิ่งคำเทศสามท่านครับขอเรียนเชิญครับ ครับลำดับต่อไปก็เตรียมกรวดน้ำและรับพรจากพระคุณเจ้าเป็นลำดับต่อไปนะครับ
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพพิ
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขี ทีฆายุโก ภะวะสัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขี ทีฆายุโก ภะวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขี ทีฆายุโก ภะวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง ภะลัง อากาสิเม อากาสิเม ญาติมิตาสกาจะเมเปตานังทักขิณังทัชชะปุเปกตมโนสรังมหิโรนังวาสา คา ยา วัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัคขายเทวันติทันติยาตโยอายังจะโกตังทินาทินาสังฆัมมิสุปฏิทิตาเทภรังตังหิตายะสถานะโสอุปกัปปติโสยาติธรรมโมจะยังทิตาสิโตเปตานะปุจจายกตาอุราราภรัญญติ นวนา มนวะ เทนังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสวัสดิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสวัสดิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสวัสดิภวันตุเต
ครับกลับมาพบพร้อมกันอีกครั้งนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิครับในนามเจ้าภาพนะครับโดยคุณพี่อนงหนูประเสริฐและลูกๆของผู้วายชนนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมรับฟังการสวดพระอภิธรรมเพื่อเป็นกุศลให้กับคุณพ่อยิ่งคำเทศในคืนนี้เป็นคืนที่สองนะครับและก่อนท่านที่จะกลับบ้านนะครับทางเจ้าภาพมีของชำร่วยนะครับขอให้ท่านรับของชำร่วยจากทางเจ้าภาพและเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับครับสำหรับการสวดพระอภิธรรมในวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งคืนนะครับจะเริ่มเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับเพราะจะมีเทศหนึ่งกันนะครับพรุ่งนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายนะครับจะมีเทศหนึ่งกันนะครับเวลาก็จะเริ่มหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับหรือ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านที่ไม่ติดภารกิจใดๆนะครับมาแต่วันหน่อยนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับและในวันอาทิตย์นะครับเป็นวันฌาปนกิจนะครับ วันอาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกานะครับเป็นเวลาประชุมเพลิงนะครับก็ขอแจ้งให้ทราบนะครับท่านที่ไม่ติดภารกิจใดๆนะครับทางลูกๆของผู้วายชนก็ขอเรียนเชิญนะครับ มาฟังพระสวดอภิธรรมและมาประชุมเพลิงคุณพ่อยิ่งคำเทศนะครับในวันอาทิตย์นะครับเวลาสี่โมงเย็นนะครับก็ขอขอบ